สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งาน Easy School สำหรับผู้ปกครองและนักเรียนนะครับ ก่อนอื่นเลยให้เราเข้าไปที่ Google Chrome ครับ พิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ขีดกลางแล้วก็ s c a n dot com slash s c m นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ข้างล่างนี้นะครับ แล้วกด Enter เข้าไปครับ เราก็จะเข้ามาสู่หน้าต่างการล็อกอิน ตรงชื่อผู้ใช้ให้เราใส่รหัสนักเรียนของเราครับ หนึ่งห้าหนึ่งแปดสาม รหัสผ่านในเบื้องต้นเนี่ยผมใช้เป็นรหัสนักเรียนเหมือนกัน กดเข้าไปนะครับ หนึ่งห้าหนึ่งแปดสาม เหมือนกันนะครับ หน่วยงานสถานศึกษาตรงนี้ให้ใส่คำว่า ดี พี สาม แล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้ครับ เราก็จะเข้ามาสู่หน้าเมนูของ Easy School สำหรับผู้ปกครองและก็นักเรียนนะครับ ตรงนี้จะมีชื่อของนักเรียนและก็รหัสนักเรียน สิ่งที่เราจะดูได้จากหน้านี้ก็คืออันแรกเลย คือเมนูเวลาสแกนเข้าออก ให้เราคลิกเข้าไปครับ ตรงสีน้ำเงินตรงนี้ เราก็จะเข้ามาสู่หน้าต่างของข้อมูลการลงเวลาของนักเรียนนะครับ เราก็จะเห็นว่าจะมีผลการลงเวลาของนักเรียนว่าในแต่ละวันนักเรียนมาถึงโรงเรียนกี่โมง กลับออกจากโรงเรียนกี่โมง วันไหนที่มีการลานะครับ วันไหนที่มาสายก็จะขึ้นเป็นสีส้มนะครับ แบบนี้ ถ้าเกิดว่าวันไหนที่มาเรียนทันเวลาตามปกติ ก็จะเป็นสีน้ำเงิน เราสามารถย้อนดูได้ถึง สอง ปีเลยครับ คลิกเข้าไปครับ ก็จะเห็นว่าในแต่ละเดือนนักเรียนมาโรงเรียนเป็นอย่างไรบ้างครับ ถ้าเกิดว่าขึ้นสีส้มๆเยอะๆนะครับ ก็ต้องสอบถามนักเรียนแล้วแหละ แสดงว่าออกจากบ้านช้าให้รีบออกอีกสักหน่อยนึงนะครับ เมนูต่อไปจะเป็นเมนูการลานะครับ เราคลิกเข้าไปดูครับ เมนูการลาตรงนี้นะครับ จะมีประวัติการลาของนักเรียน เรามาดูตรงนี้ว่ายกตัวอย่างเช่นนะครับ การลาป่วย นักเรียนลาไปแล้วหนึ่งวัน เหลือวันลาที่เหลือสิทธิ์การลาได้อีก ยี่สิบเก้า วัน อันนี้คือสิทธิ์การลากี่วันเนี่ยจะขึ้นอยู่กับทางโรงเรียนเป็นผู้กำหนดนะครับ ลากิจลาไปแล้วสองวัน ถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ว่าเราลาไปเมื่อไหร่บ้าง เราคลิกดูตรงนี้ได้เลยครับ เราจะเห็นว่าลากิจไปแล้วสองวันก็คือวันที่แปดสิงหาแล้วก็วันที่เก้าสิงหานะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปดูในรายละเอียดนะครับ เราจะเห็นว่าการลาได้รับการอนุมัติแล้วนะครับ รายละเอียดคือไปธุระคุณครูอนุมัติแล้ว เราก็กดกลับมานะครับ ส่วนในกรณีที่นักเรียนหรือผู้ปกครองต้องการเพิ่มการลา ก็ให้เรากดปุ่มสีเขียวครับ ก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ จะเข้ามาที่เพิ่มการลานะครับ แล้วก็กดไปที่ลากิจสมมุตินะ แล้วก็เลือกวันที่เราจะลา วันที่สิบหก วันที่สิบหก แล้วก็ใส่สาเหตุไปนะครับ ไปต่างจังหวัด แล้วก็กดส่งคำร้องขอลา แค่นี้เอง ข้อมูลการขอลาก็จะถูกส่งไปยังคุณครูที่ปรึกษาเพื่อรอการอนุมัติ ต่อไปเมนูถัดไปนะครับ เรากด back กลับไป เราก็จะมาดูวันหยุดประจำปี กดวันหยุดประจำปีนะครับ วันหยุดประจำปีตรงนี้ก็จะเป็นวันหยุดประจำปีของทางโรงเรียนว่ามีวันใดบ้างในแต่ละเดือนนะครับ เพื่อที่ว่าทางผู้ปกครองและก็นักเรียนจะได้วางแผนในการ ทำธุระในวันหยุดได้ นะครับ เราแบ็กกลับไปครับ เมนูถัดไปจะเป็นเมนูข่าวสาร เราคลิกเข้ามา จะเห็นว่าเมนูนี้จะเป็นเมนูที่ทางโรงเรียนจะประกาศข่าวสารของทางโรงเรียนถึงผู้ปกครองและก็นักเรียนนะครับ เราสามารถมาดูได้จากตรงนี้ได้ ย้อนหลังไปได้ สองถึงสาม ปีเลยนะครับ เราคลิกกลับมา กลับไปที่หน้าแรกนะครับ เมนูถัดไปจะเป็นเมนูส่วนตัวนะครับ ตรงเมนูนี้รบกวนทางผู้ปกครองนะครับ หรือว่านักเรียนเนี่ยรบกวนกรอกข้อมูลให้นิดนึง นะครับ ตรงคำว่าส่วนตัวนะครับ แล้วเราเลื่อนมาข้างล่างสุดแก้ไขข้อมูลส่วนตัวเห็นไหมครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้จุดที่เราจะแก้ได้ก็คือ หนึ่ง รหัสผ่าน ในครั้งแรกเนี่ยผมใส่รหัสผ่านไว้เป็นรหัสประจำตัวนักเรียน ถ้าเกิดว่านักเรียนต้องการเปลี่ยนก็แก้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ใส่รหัสใหม่ นะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนจะได้ไม่แอบเข้ามาดูของเราเนาะ แล้วก็ตรงชื่อเล่นบัตรประชาชนที่อยู่เบอร์โทรไลน์อีเมลสัญชาติศาสนา ชื่อบิดาเบอร์โทรบิดามารดาตรงนี้ ทางผู้พัฒนาโปรแกรมอยากจะให้ กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน ในกรณีที่ว่าทางคุณครูประจำชั้นเนี่ยมีความจำเป็นต้องติดต่อผู้ปกครองนะครับ จะได้ไม่ต้องไปค้นประวัติของนักเรียน นะครับ ก็จะได้มาดูตรงจุดนี้ได้เลย แค่คลิกเข้ามาเนี่ยคุณครูก็จะสามารถดูประวัติของทางนักเรียนได้นะครับ การใช้งานไม่ยากเลยใช่ไหมครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อความสะดวกของการใช้งาน ผมจะแนะนำวิธีการนำแอปพลิเคชันตัวนี้ไปวางไว้หน้าจอนะครับ พออยู่หน้านี้ใช่ไหมครับ เรากดปุ่มจุดๆสามอันนะครับ แล้วก็ หาคำว่าเพิ่มลงในหน้าจอหลักตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ ปึ๊บ แล้วก็ตั้งชื่อ ตรงนี้ผมตั้งชื่อไว้ RightScan App แล้วก็กดเพิ่มเข้าไปครับ นะครับ เมื่อเรามาอยู่ที่หน้าจอนะครับ มือถือแล้วก็จะเห็นไอคอน RightScan App ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปครับ เราก็จะเข้ามาสู่แอปพลิเคชันโดยอัตโนมัติไม่ต้องล็อกอินใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ผมจะขอจบการแนะนำวิธีการใช้งาน Easy School Application แต่เพียงเท่านี้นะครับ หากผู้ปกครองหรือว่านักเรียนท่านใดนะครับ มีข้อสงสัยในการใช้งาน หรือมีข้อเสนอแนะว่าควรจะมีฟีเจอร์แบบนี้ ควรจะเพิ่มอันนี้ ควรจะลดอันนั้น แนะนำพวกเรามาได้นะครับ ให้คำติชมเรามาได้เลยที่ตามที่อยู่ที่ด้านท้ายคลิปนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ